คงกฤชนี่ใช่นักวาดเกมกระดาษอัจฉริยะที่อยู่ห้องหนึ่งหรือเปล่า
อือ ห้องคิงศูนย์รวมเด็กเรียนบวกเด็กเนิร์ดที่วาดเกมกระดาษโหดๆไว้นั่นแหละ เขาว่าคงกฤชสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน เพื่อถอดจิตตัวเองล่องลอยไปในดินแดนนรกและสวรรค์เพื่อให้เหล่าเทวทูตเล่นเกมกระดาษของตนเอง
คงกฤช มึงจะทำอะไร ทำไม ทำไมไม่มีใครเล่นเกมของกูเลย
มึงรู้เปล่าถึงขนาดได้รับสมญานามว่าเป็นนักวาดเกมกระดาษที่เก่งที่สุดในสามโลกเชียวนะ
เหมือนต้องมนต์สะกด บรรยากาศนี้มันอะไรกัน มึงชื่อ แคมยวย ใช่ไหม แคมยวย แคมยวยแคมยวย
คงกฤชท้าแข่งเกมกระดาษกับมึงอ่ะจันน่า
หัวหน้ามาเล่นเกมกระดาษด้วยกันไหม งั้นกูขอเล่นด้วย ระบบตั้งชื่อ
ดันเจียน
หมวงมึงไม่ไปดูแข่งเกมกระดาษหรอ แย่งกับคงกิจบิ๊กแมตช์เลยนะ ไม่ ทำไมวะ กูรู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะ
แยมแค่อยากจะทำเกมกระดาษให้สนุกขึ้น แต่แยมจะชนะคงกฤชได้จริงๆเหรอ
งั้นก็เริ่มเล่นเกมได้